โอ๊ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมและแล้วนี่คือวันศุกร์ติดเหลือง ชื่อรายการใหม่เข้าไปแล้วเพราะว่าอะไรเหรอพวกมึงแท็กแต่นมมาให้กูดูและยิ่งช่วงนี้นะครับผมก็ต้องอันนี้ผมกลับขออภัยทุกท่านเลยที่ว่าผมเนี่ยมันมีกระแสเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลอาราฮิมาซิกาสกเมนนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องการคุกคามทางเพศอะไรเงี้ยอันนี้ขอมองว่าจริงๆของเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการแบบว่าดูสาวๆอะไรเงี้ยนะครับถามว่ามันคุกคามเลยไหมถ้าเกิดมองจริงมันก็ดูมันก็คือเป็นการคุกคามอย่างหนึ่งเหมือนกันนะนี่ขออภัยสำหรับคนที่ไม่ถูกใจด้วยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าผมเคยทักไปถามคนที่ผมไป react เขาทุกคนเต็มใจหมดเลยคนบอกว่าดีเหมือนเป็นการช่วยๆกันนำเสนอว่าพอเราเห็นคนนี้น่ารักคนที่ผมเอาไปออกเขาก็บอกว่ามีคนติดตามกลับมาเยอะเลยอะไรเงี้ยเขาก็ขอบคุณเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันฉะนั้นผมมองว่าเรื่องการคุกคามอะไรเงี้ยผมว่าผมอยู่ในกรอบของผมที่ผมโอเคแล้วก็อีกฝั่งโอเคถ้าเกิดว่าฝั่งเจ้าของไม่โอเคเลยทักมาหาผมได้นะผมยินดีลบคลิปอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับผมอันนี้คราวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้เราจะเข้าสู่โหมดการดู TikTok วันนี้ผมถ่ายวันพฤหัสนะครับผมต้องลงวันพรุ่งนี้เพราะว่าจริงๆต้องอัดแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเมื่อวานผมมีงานทำเพลง3เพลงเรากลับมาดูที่ TikTok ของเรานะครับผมตอนนี้ผมกดติดตามทั้งหมด44 คนมีคนกดติดตามเพิ่มขึ้นเป็น 641,000 แล้วก็มียอดไลค์รวม 7,600,000 ไลค์นะครับยังไงก็เดี๋ยวฝาก TikTok พี่เป็กไปด้วยนะครับสุขสินทุกเป็กไอ TikTok ของผมอะส่วนมากนะเขาชอบที่ว่ามีเพลงประกอบคลิปเขาหลายคนมากที่แบบกด follow ว่าจะได้เอาเสียงผมไปประกอบคลิปตัวเองอะไรเงี้ยอันนี้ผมยินดีมากเพราะว่าเวลาอย่างเนี้ย
วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง
ผมก็จะชอบมากดดูตรงนี้ของผมว่ามีใครเอาเสียงเราไปใช้บ้างเห็นไหมเนี่ยมันก็จะมีเยอะไปหมดเลยก็น่ารักขอบคุณทุกคนที่เอาเสียงเราไปใช้ด้วยนะครับอุ้ยน่ารักเต็มไปหมดเลยโอ้คนเอาเสียงผมไปใช้นี่ก็น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ย มีแต่น่ารักน่ารักงั้นเลยเราเคยทำคอนเทนต์ที่ไอ้เหี้ยมึงจะร้องเหี้ยรักนะไปดูที่คนแท็กของเราว่าวันนี้จะมีคนแท็กอะไรมาบ้างนะครับผมเมื่อกี้เห็นแบบอะไรอ่ะ
Tudo no sigilo, tudo no esquema. Se pá tem balão, se pá tem balinha, vou ficar na onda, vou perder a linha.
คือหุ่นดีแต่มึงแท็กกูมาทำไมโห เท่าผมเลยเนี่ย เท่าผมเลยสะดือเท่าผมเลยเนี่ย ผมประดือเหมือนเขาเลยแบบนี้เลยเนี่ยหุ่นอย่างนี้เลยผมอะนี่ให้สังเกตความเป็นซิกแพคนี่เห็นไหมอุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียบวันนี้เราจะมาดูอะไรที่มันแบบเบาๆไม่ต้องติดเหลืองมากอะไรเงี้ยมีคนบอกว่าคนนี้น่ะหน้าคล้ายปาร์คอยู่นะเรามาดูว่าหน้าคล้ายผมจริงหรือเปล่าปาร์คก็เจอแฝดแล้ว
ฉันเห็นและแม่ครัวแม่คุณทูลหัวและแม่ครัวงานนี้ข้าวปลายกมามากมีและแม่ครัวบ้านนี้ละหม้อใหญ่หม้อใหญ่ ก็หม้อหุงข้าวและเธอไม่รู้เบอร์เลอไม่รู้เบอร์อะไร พวกลิเกนั่งมองตลกก็จ้องไม่รู้ว่ามองทำไม
สารภาพตรงนี้ <laughs> กูบอกแบบแรกกูคิดว่ากู <laughs> แต่เขาหน้าผอมกว่าผมนะกับโครงหน้าเขาแบบเล็กกว่าผมอะไรเงี้ยแต่หน้าอาจจะเป็นเพราะผมตรงเหมือนกันแล้วก็ผมตรงแบบว่าจัดทรงแบบจะปัดไปทางไหนมันกลับมาทรงเดิมเลยอันนี้ผมกับเขาแล้วก็ตาน่าจะเหมือน
แต่หม้อบ้านนี้ใหญ่ดีเนื้อใครหม้อ
แต่ฟันไม่เหมือนนะเขาเรียกฟันกระต่ายใช่ไหมนะครับผมเขาเรียกฟันเหี้ยเมาลั่น ไม่สนใจคนนี้ก็ถือว่าปกตินะแต่ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นแบบไวรัลทำให้คนเต้นท่าเนี่ยเยอะเพราะว่าผมมาคุ้นเพลงนี้แล้วคนทำแบบนี้กันเยอะมากฉะนั้นผมจะกดไปที่แผ่นเสียง <laughs> กูบอกแล้วมันต้องมาโหกูเลือกเลยเนี่ยผมมาอ่านเกมขาดบอกเลยโหกูจะดูใครโหคนนี้ต้องมา เฮ้ยคนนี้เขาแบบเขาไม่แบบขยับร่างกายอ่ะเขาแค่แบบ ใช้แค่ร่างกายโซนนี้มันต้องขยับอย่างนี้ อย่างเงี้ยถูกต้อง ส่วนมากคือเซ็กซี่แต่เต้นไม่แรงเท่าคนแรกเลยทุกคน อันนี้คือกล้ามคนจริงเหรอทุกคนอันนี้ผมไม่รู้อ่ะคนเรามัน ผู้ชายมันสามารถกล้ามขึ้นมาจะติดคออย่างนี้ได้เหรอเนี่ยที่ผมบอกคนนี้ผมเคยตามไว้ ผมดูแล้วเนี่ย สุนันทาเดวาเวอร์ชันญี่ปุ่น <laughs> ไอ้หน้าปกไม่น่าสนใจเลย ทำไมคนกดไลค์ 40,000
Get out, get out, get out of my head and fall into my arms instead.
งงวังงงจริงๆนี่มันผู้หญิงยิงเรือหรือพาที่พับไฟ ที่ปลอมตัวมาหรือเป็น CIA สายลับ FBI มีโครโมโซมหรือกรรมพันธุ์ที่มันได้ทำให้เธอนั้นเป็นอย่างนั้นไม่เหมือน
โคตรดีเลยคนกดไลค์ 62,000 อ่ะทุกคน ได้ความสดใส มากๆน่ารักน่ารักน่ารัก เนี่ยพอมันเป็นน่ารักอะ react ผมก็จะได้แค่ น่ารักนะอะไรเงี้ย
So please don't break my heart.
พี่เป๊ถ้าเกิดว่าปักมีแฟนหน้าตาเงี้ยแกจะเฮ้ยแฟนปักทำไมน่ารักจังอะไรเงี้ยแกรู้สึกว่าอยากพูดคุยกับแฟนปักไหมถ้าเกิดแฟนปักหน้าตาเงี้ยอ่ะกูพอเดาออกว่ามันจะตอบว่าอะไร โห โห โหแก้วเมเจอร์ไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงทำไมไม่เก็บดีๆแก้วเมเจอร์นั่นน่ะ คุณดูหนังคุณไม่ไปเก็บดีๆนะเดี๋ยวมันหกน้ำมันเปียกหมด แก้วเมเจอร์ผมพูดถึงแก้วเมเจอร์ทุกคน นะผมจะพยายามกดอันที่ไม่เป็นผู้หญิงดีกว่าเผื่อจะแบบคลิปนี้จะไม่โดนเหลืองเพราะว่าที่ผ่านมาก็ดูไม่ค่อยมีเรื่องของสาวๆเซ็กซี่เท่าไหร่มันต้องขยับอย่างนี้ อย่างเงี้ยถูกต้องเนาะ อย่างเงี้ยถูกต้องอันนี้ดูไม่ค่อยมี
ลานลานลาชูวับชูวับลาน
คืออะไรอ่ะ
เด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงา
กินสบู่
ชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาเด็กชายคนนั้นดูหงอยเหงา
ปกติเวลาแมลงสาบเจอสบู่มันจะระคายเคืองแต่สบู่ก้อนนี้เป็นสบู่อ่อนโยนโอ้โห
ชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาเด็กชายคนนั้น
ด้วย ผมเห็นแล้วผมคันคอแบบยิบยิบยิบ ขนลุกไปต่อทุกคนผมจะพยายามเลือกที่มันดูไม่มีเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงเซ็กซี่ ไม่มีใครเซ็กซี่นะครับภาพนี้ คลิปนี้ไม่มีการเซ็กซี่เกิดขึ้นนะครับ ไม่มีการเซ็กซี่เกิดขึ้นผมบอกแล้ว
Thailand.
อายุไม่ถึง18อย่ากดแผ่นเสียงเด้อเดี๋ยวใจสลายถ้าเกิดคุณพูดแบบนี้ผมซึ่งอายุ15ต้นๆพร้อมแหกกฎครับ นาเอเอวีใช่ไหมหรือมาชาวะไม่คูน่าทลานะโอ้โอ้ผมแพ้ชุดแบบนี้มากเลยพระเจ้า กูไม่ได้โม้กูมีเขาเป็นเพื่อนในเฟซ <laughs> กูยังนั่งเถียงกับแม่กูเลยแม่เนี่ยสุดยอดจริงๆ <laughs> แม่บอกโอ้ได้ได้ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมขอดูอันแรกแล้วกัน จริงๆแล้วอ่ะทุกคนอันนี้ผมไม่รู้ถือว่าผมถามทุกคนที่มาอยู่ในคลิปของผมถือว่าเป็นการสอบถามสำหรับทั่วประเทศผมมั่นใจว่าคนที่ดูคลิปผมอ่ะก็น่าจะมีอยู่ทั่วประเทศแหละคนจะอยู่นี่อยู่จังหวัดนี้อยู่จังหวัดนี้อะไรเงี้ยอันนี้สอบถามแบบด้วยความแบบซื่อตรงซื่อสัตย์ทะเลที่ไหนผู้หญิงใส่บิกินี่เยอะที่สุดขอสวยๆตั้งแต่ผมไปมาคือแต่งแบบเซ็กซี่แบบ two piece เลยอะไรเงี้ยผมเห็นที่ภูเก็ตจะเยอะมากแต่ว่าส่วนมากจะเป็นแบบฝรั่งมีอายุอะไรเงี้ยคือผมอยากได้สาวๆที่ใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยทุกคนคือผมไม่ได้ไปนั่งจ้องนะคือแบบว่าผมชอบให้เขาเดินผ่านหน้าผ่านตาผมอะไรเงี้ย ผมจะนั่งแบบว่าเสพบรรยากาศทะเลแล้วก็มีสาวๆเดินผ่านนะผมจะ happy มากรบกวนฝากทุกคนคอมเมนต์ด้วยว่าโอ๊ยที่นี่พี่สาวเยอะแต่งชุดว่ายน้ำสวยๆกันเลยอะไรเงี้ย คุกคามทางเพศไม่ได้คุกคามทุกคนทุกคนอย่าไปคิดผมคุกคามถามพี่เป๊กได้เวลาผมไปเจอใครที่ใส่ชุดว่ายน้ำผมไม่เคยมองเลยผมแบบว่าโอ้ยสดชื่นแล้วผมจะหลบไปเลยผมไม่ไปจ้องนะแค่แบบว่าเป็นอาหารตาเล็กๆน้อยๆอะไรของผมอะไรเงี้ยช่วงนี้มันเป็นเรื่องที่บอบบางของผมพยายามพูดบ่อยและขอโทษสำหรับบางเรื่องถ้าเกิดว่าผมดูหื่นกามเกินไปอะไรเงี้ยนะทุกคนอ่ะ
จะให้ผมทำอย่างไร
น้องน่ารักจริง น้องน่ารักน่ารักสัตว์เลยน้องน่ารักน้องน่ารักนิสัยก็น่ารักนะแบบว่าเราก็วางตัวเขาดีเราไม่ได้ไปจีบไปน้องเขาน้องเขาก็รู้แหละก็เคยแบบว่าเราเคยตอบอะไรน้องเขาไปทุกอย่างน้องเขาก็ตอบมาแบบว่าพิมพ์พูดคุยกันอะไรเงี้ยคือต่างคนต่างรู้ว่าไม่ได้มีเจตนาแบบเราไม่ได้ทักไปหม้อเขาอะไรเขาน้องเขาก็น่ารักแล้วก็รู้ด้วยว่าผมเคยเอาคลิปน้องเขามาลงเลยน้องเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเนี่ยน้องเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมเคยทักไปคุยด้วยเรื่องเกี่ยวกับการลงคลิปนะเขาก็ไม่ได้ว่านะอ่ะตามนั้นหากต้องการให้ดูอะไรหรืออยากให้ TikTok เป็นในทิศทางไหนเลยก็แนะนำกันมาได้นะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็หากทำอะไรไม่พอใจหรือว่าผิดอะไรไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody ช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 